สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช เป็นประจำทุกวันนะครับผมกับคลิปนะครับผม ครับผมแนวทางฮานอยรวมนะครับผม ของวันที่ 1 กันยายน 2567 นะครับ แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดของวันที่ 2 นะครับกันยายน 2567 เป็นแนวทางนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลข กันก็นะครับผมก็มาดู คำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม <coughs> ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่าน มีแต่ความโชคดี มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ
ตมะปุระ สีเรียกว่าความสวยงามรุ่งเรืองจำเริญโคตมะแปลว่าพระ
เลขนาคราช ฮานอยรวมวันที่ 1 กันยายน 2567
ระ ปุรีแปลว่าเมือง
นะครับผมเลขราชวางรูดไว้นะครับ 0กับ 2นะครับผม0กับ
สีโคตมะปุระแปลว่าเมืองที่สวยงามรุ่งเรืองจำเริญสงบร่มเย็นด้วยอำนาจแห่งพระสมณโคดมและพระพุทธเจ้าทั้งหลายมาทำให้มันเต็มให้สมบูรณ์
2นะครับ เข้ารูด 0 1 ครั้งนะครับเข้ารูด0 1 ครั้งนะครับ 1 ครั้ง เข้ารูด 2 1 2 3 3 ครั้งนะครับ
และเรากำลังก็จะว่าเมืองสีโค ตบูรณ์บ้านพ่อเมืองแม่ของเราแผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่บรรพบุรุษของเรานี้ ได้เจริญรุ่งเรืองมายาวนานมีชื่อว่าพนมไพรเรียกว่าภูนังพนม
นะครับผม มาดูครับผม ผลเฉพาะกิจนะครับกาชาดพิเศษปกติและ VIP นะครับผม
ภูนังเรียกรวมกันสีโคตมะปุระ
นะครับ ออกอะไร
แต่มาพวกเราพูดเร็ว
นะครับเข้าไหมหรือไม่เข้า น่าติดตามไหมหรือแนวทางของเลขราชน่าสนใจไหมนะครับผมก็มาฟังนะครับ
เหลือแต่คำว่า
การวิเคราะห์ไปพร้อมกันนะครับผมแล้วก็มาดูว่าผลเป็นเช่นไรนะครับ
จำเริญสงบร่มเย็นด้วยอำนาจ
ฮานอยเฉพาะกิจครับผมผลที่ออก 19037
โคดม สองฝากฝั่งโขงไทยลาวอ้ายน้องตลอดสุดแดน
นะครับ 19037 เข้าไปที่รูด 0บนครับผม
สานแล้วก็ตลอดทั้ง
เข้าไปที่คู่เจาะ
ประเทศลาวจาก
90 บนนะครับ
จำปาสักนู่น
นะครับผม
ก็คืออะไรล่ะ
2 เด้งครับผม
ลูกหลาน
ในฮานอยนะครับเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ VIP นี้นะครับผม นะครับ เลขราชต้องการต้นทุนก็คือ5เด้งนะครับคือการลงทุนนะครับ ส่วนต่างนั้นเป็นผลกำไรนะครับต่างเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ <coughs> กาชาดครับผมผลที่ออก7 9 7 2 4เข้าไปที่รูด2ล่างครับ เข้าไปที่รูด4ล่างครับ เข้าไปที่คู่เจาะ2 4ล่างครับ ได้3เด้งนะครับผม นะครับ2ฮานอยนี้นะครับผม นะครับ เราได้ต้นทุนคืนมาแล้วนะครับในการลงทุนนะครับ ทีนี้นะครับตั้งแต่3ฮานอยนี้นะครับผม ก็คือผลกำไรครับก็คือผลกำไร นะครับ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ VIP นะครับของวันที่1กันยานะครับเราไม่พูดเรื่องอื่นนะครับเอาตรงนี้ก่อน ฮานอยพิเศษครับผลที่ออก7 4 5 5 7นะครับ7 4 5 5 7นะครับ หลุดนะครับไม่เข้า <coughs> ปกติครับผลที่ออก9 2 5 2 9เข้าไปที่รูด2บนครับ เข้าไปที่คู่เจาะ92ครับ2เด้งนะครับ เข้าไปที่รูดVP ครับผม ผลที่ออก0 4 5 2 5นะครับผม เข้าไปที่รูด4บนครับ เข้าไปที่รูด2ล่างครับ นะครับผม นะครับเราได้ส่วนต่างมา4เด้งนะครับ กำไรนะครับผม กำไร4เด้ง นะครับ นะครับ ส่วนนี้นะครับผม สามารถนำไปรูดนะครับสามารถนำไปรูด ใช้เป็นตัวรูดของหุ้นรอบโลกได้นะครับ แล้วก็คู่เจาะนี้นะครับ15คู่ สามารถนำไปนะครับใช้งานนะครับกับหุ้นรอบโลกได้ตลอดทั้งวัน วิธีการนะครับผมเลขราชจะพูดบ่อยๆว่า ให้นำ2ตัวนี้นะครับ ไปวิเคราะห์ คู่ชนกับอาจารย์สำนักใดก็ตามที่ท่านให้นะครับหุ้นรอบโลกที่เฉพาะนะครับเช่นนิเคอิเช้าจีนเช้าแห่งฮั่งเสงบ่ายฮานอยอาเซียนอะไรต่างๆนะครับถ้ามันตรงแล้วนะครับ ถ้ามันตรงไปที่0กับ2เราก็รูดนะครับก็มั่นใจขึ้นก็ไป รูดไว้แล้วก็เอาตัวเจาะเหล่านี้นะครับ15คู่นี้ครับไปเป็นผลกำไรนะครับ ตัวรูดคือเป็นตัวกันนะครับป้องกันการขาดทุนนะครับ นะครับป้องกันไว้นะครับตัวเจาะขอให้เป็นผลกำไรนะครับ ในกลุ่มนะครับในกลุ่มไลน์ก็นะครับผมเป็นแนวทางให้แนวทางก็นะครับมีโชคมีลาภกันทุกวันนะครับผมในช่องนะครับ เพราะใน YouTube มีกฎกติกาของ YouTube นะครับเพราะนั้นนะครับการพูดการคุยอะไรต่างๆนานาก็ต้องนะครับเคารพในกฎกติกาของเขานะครับผม ส่วนในกลุ่มนั้นนะครับผมเลขนาคราชนะครับผม ก็จะให้นะครับผมให้ นะครับผม รัฐบาลไทยลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยรวมนะครับผม อยู่ในกลุ่มนะครับผม ก็มีโชคมีลาภกันเป็นค่าข้าวค่าอาหารทุกวันนะครับผม มาดูต่อนะครับผมวันที่2กันยายน 2567 นั้น เลขราชปล่อยแนวทางอะไรไว้นะครับ ฮานอยรวมตรงนี้นะครับผม <coughs> สามารถนะครับตัวเลขทั้งหมดนะครับสามารถนำไปใช้งานกับหุ้นรอบโลกได้นะครับ ก่อนจะนำไปใช้งานนั้นนะครับผมอย่าลืมที่เลขราชแนะนำนะครับผมนำไปวิเคราะห์ก่อนนะครับผม นะครับ เพราะว่านะครับการวิเคราะห์ทำสถิตินั้นนะครับเป็นการลดความเสี่ยงนะครับผม อย่าเพิ่งไปเชื่อเลขราชนะครับผมเพราะเลขนาคราชนั้นนะครับผมไม่สามารถยังรู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะมา ตัวเลขได้มาจากการทำสถิติคำนวณนะครับจากสูตรนะครับ เข้าดีไม่เข้าดีนะครับ ก็ให้ไปดูที่คลิปย้อนหลังนะครับเพราะเลขราชไม่สามารถพูดเองนะครับว่า เข้าไม่เข้านะครับขอให้เป็น FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาเห็นคลิปเลขราชนะครับ เป็นผู้วิเคราะห์ตัดสิน ใจเองนะครับผม นะครับ ถ้าสนใจเข้ากลุ่มนะครับผมก็ทักมาได้เลยนะครับฟรีนะครับผมนะครับ ฟรีนะครับ ส่วนนะครับผม วันที่2กันยายน67นี้นะครับผมเลขราชวางรูดไว้0กับ2นะครับผม0กับ2คู่วินก็4685ครับ4685เมื่อนำมาวินแล้วได้15คู่นะครับผมก็มี02 04 06 08 24 26 28 46 48 68ครับ05 03 07 97 25ครับผม นะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภกับช่องเลขนาคราชนะครับผมขอ FC ทุกท่านโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ